ฟุตบอลไทยลีกนะครับ แข่งจบหมดแล้ว สัปดาห์ที่ 12 นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลแล้วก็มาดูกันยิงกันกี่ลูก ใครดาวซันโว ใครนำจ่าฝูงนะครับ ไปดูกันเลยครับ
I was busy thinking.
เราเริ่มกันที่คู่ลาดลีครับ เล่นในบ้านนะครับ เสมอกับสุโขทัยไปนะครับ2-2นะฮะ แล้วก็พลิกล็อกพอสมควรนะ เมืองทองเล่นในบ้านนะครับ แพ้ประจวบ 0-2 นะฮะ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับ เป็นทรูแบงคอกเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือแล้วก็ทรูนะครับ ชนะ 2-0 สุดยอดนะครับ แล้วก็ทีมแรงนะครับ ตอนนี้เป็นทีมแรงประจำซีซั่นแล้วนะครับ อุทัยธานีครับ ชนะนครปฐม 2-1 นะครับ สุดยอด ระยองเล่นในบ้านครับ ได้ 3 แต้มนะครับ ชนะเชียงราย 2-0 นะครับ หนองบัวเล่นในบ้านก็ได้แต้มเหมือนกันนะครับ ชนะขอนแก่น 6-1 นะครับ ขอนแก่นแพ้อีกแล้วนะครับ แล้วก็คู่ที่เพิ่งจบไปนะครับ คู่สุดท้ายของสัปดาห์เป็นลำพูนเจอกับ BG ก็เสมอกัน 2-2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางอันดับกันนะครับ ตารางอันดับนะครับ True Bangkok อันดับ 1 ครับ มี 27 แต้มจาก 12 นัดนะครับ อันดับ 2 บุรีรัมย์แข่งไปเพียงแค่ 9 นัดเท่านั้นเองนะครับ แข่งน้อยกว่าแล้วก็ได้ 23 แต้มนะครับ ถ้ากลับมาเก็บแมตช์ที่เหลือนะครับ ก็จ่าฝูงแน่นอนนะครับ ถ้าชนะนะ ส่วนอันดับ 3 ครับ ท่าเรือนะครับ 22 แต้ม เดี๋ยวไล่เรียงต่อลงมาเลยนะครับ อันดับ 4 BG อันดับ 5 ประจวบ 6 อุทัย 7 สุโขทัย 8 ลาดลี 9 หนองบัว 10 เมืองทอง 11 นครราชสีมา 12 ลำพูน 13 ระยองนะครับ 14 เชียงราย 15 ขอนแก่น แล้วก็ 16 นครปฐมนะครับ ยังบ๊วยอยู่นะ นครปฐมนะครับ ดาวซันโวนะครับ บิโซลี่ 8 เม็ดนะครับของลาดลีครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับ เป็นเดอเปรอนะครับ เขาเขียนว่าเดอเปรอนะครับ ซึ่งทางนะครับ Google ฟุตบอลเนี่ย เขาจะแปลไม่ค่อยถูกนะ ถ้าผมออกสำเนียงผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ของ True ครับ อีกคนนึงก็จะเป็นกาซานี่ครับ กาซานี่อยู่ที่ 6 ลูกนะครับ ไอเดอเปอร์เนี่ยเขาเขียนเดอเปอร์เว้ย แต่อันนี้เขียนว่าเดเปรนะครับ น่าจะเป็นเดเปนะ อยู่ที่ 6 ลูกนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าใครเจอใครนะครับ สัปดาห์ที่ 13 เป็นสุโขทัยพบกับหนองบัวนะครับ วันศุกร์นะครับ 19 นาฬิกานะครับ แล้วก็วันเสาร์ประจวบเปิดบ้านเจอกับลาดลีครับ 6 โมงนะฮะ เชียงรายเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมาครับ วันเสาร์ 6 โมงนะครับ BG เปิดบ้านเจอกับอุทัย 1 ทุ่มนะครับ วันเสาร์ วันอาทิตย์ครับระยองเล่นในบ้านพบกับบุรีรัมย์นะครับ วันอาทิตย์6 โมงครับ ไม่ใช่ 1 ทุ่มนะ 6 โมงนะครับ แล้วก็ขอนแก่นครับ เจอกับ True Bangkok นะครับ วันอาทิตย์ 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็ วันจันทร์ครับ เมืองทองเจอกับนครปฐม 1 ทุ่มนะครับ อ่ะ โอเค สรุปผลประมาณนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วีคหน้า แล้วก็เดี๋ยวผมฝากพิกัดเสื้อบอลนะครับ ไทยลีก เดี๋ยวผมแปะของแท้ไว้ให้นะครับ ถ้าเป็นLazada เนี่ยต้องเป็นลิงก์นะครับ แต่ถ้าเป็น Shopee เนี่ยสามารถแท็กตะกร้าสินค้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแท็กไว้ให้นะ กดเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ อุปกรณ์กีฬานอกจากอุปกรณ์กีฬามีอะไรนะครับ มีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ครับ สีแดงๆ หมวดสีแดงๆตรงนี้นะครับ ขอสินเชื่อบ้านตรงนี้ สินเชื่อรถยนต์อยู่ตรงนี้ สีส้มๆนะครับ อุปกรณ์กีฬาสีเขียว IT สีน้ำเงิน แล้วก็เบ็ดเตร็ด หนังสือออนไลน์ อย่างเช่น C1 B2S Big C Lotus นะครับ อยู่ที่หมวดสีน้ำตาลนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ สวัสดี เจอกันวีคหน้าครับ